สวัสดีครับผม จี เอ็ม Imoto นะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาบวก รอยัล อ ร้อยห้าสิบบวกบวก อี พี สอง รอยัลกำลังฮิตฮะตอนนี้ แล้วผมบวกทิ้งไปแล้วด้วย แล้วดูเซตกระปอม เดี๋ยวผมเอามารีวิวรอบหน้า เดี๋ยวผมจะมารีวิวเซตกระปอมนะฮะ รอบหน้านะ ขออนุญาตบวกก่อนเลย เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาโซลา เอาเลยฮะ บวกเล่นๆ สูตรผมนะ อุ๊ย อะไรครับเนี่ย อย่าแข็งแว่น ในแว่นอย่าแข็งเถอะป่ะ จัดไป อืม แต่ง อย่าแต่ง อย่าแต่ง แต่งให้อีกครั้งหนึ่ง ไป สวยครับเพื่อน เฮ้ย แต่งเหรอ อย่าบอกนะแต่งอ่ะ เฮียไม่แต่งเว้ย ขึ้นเลยอ่ะ เอาขึ้นบวกแปด <coughs> ง่ายดิ บวกแปดลงทีหนึ่ง ลงสองทีครับ ลงสามทีอะ บวกแปดลงสามที ขึ้นเจ็ด ลงสี่ทีเหรอ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหเว้ย โอ้ บักเว้ยทอกเอ้ย ไปก่อนเลย หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูดูแล้ว อ่ะ ไม่หายวะเหี้ย บวกสี่วิ่งมาแล้ว แดงไป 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 ขออนุญาตแดงฮะ ขออนุญาตเลย อืม ไอ้เหี้ยแว่นแต่ง ทีเดียวได้อร้อยนะ แต่ผมไม่เอานะครับ อร้อย เรามาเพื่ออร้อยห้าสิบบวกบวก ว้า คุ้มหรือไม่คุ้มวะ เมื่อกี้คุ้มหรือไม่คุ้มวะ เหมือนจะไม่คุ้มปะ คุ้มปะวะ เมื่อกี้ถ้ามันมันหล่นลงมา ไม่น่าคุ้มปะ ช่างแม่ง เราแต่งไปเรื่อยๆฮะ <laughs> เอาหน่อยเว้ย เพื่อนเลิฟเพื่อนรัก สวยครับ ถ้าเรานี้แต่งขึ้นเลย ผมต้องการให้มันแตกนะ ไม่แตกแตกติดก็ได้ เออ ติดก็ได้ ไม่ต้องแตก ไม่ต้องเติกอะไรหรอก เอาก่อนเลยฮะ สองทีขำๆไป สองทีขำๆ เอาขึ้นเจนเนี่ย เจนละทัด แล้วลงสี่ที ง่ายๆ สูตรผม ครั้งที่หนึ่ง เฮ้ย เขาวอนแล้ววะ <coughs> เจนมาทัด ง่ายๆเลยฮะครั้งที่หนึ่ง บวกแปดง่ายๆไม่มีแตกแน่นอนบวกเจ็ด บวกเจ็ดง่ายๆ เอาขึ้นไปอีก ขอเล่นจากบวกเก้านะไม่ไหวเสื้อไม่อยากเสี่ยงเฮ้ยเอารอยยี่แล้ว สี่ทีรัวๆไป สี่ทีรัวๆไปอ้วน อย่าให้ผิดหวังน้องเลิฟ บวกหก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  ทีสุดท้ายทีสุดท้ายได้เสมอ ออนไลน์ออโต้ ออนไลน์ห้าสิบแต่ เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ฮะท่านผู้ชม เฮ้ยถ้าผมตีอีกทีนึงได้ปะแบบตีล่ออะได้ปะ ผมอยากตีล่ออะ ขอตีล่อหน่อยนะใช้ทรงใช้สูตรหน่อยนะแต่ผมจะเอาเอากางเกงลงไปบวกสี่นะครับ เฮ้ยเอาเสื้อลงไปบวกสี่นะเสื้อรอย่อนผม ผมลงบวกสี่เลยง่ายๆ ผมขอบวกอันนี้ก่อน ลงบวกสี่แบบง่ายๆตัวโต แล้วก็เอามาให้แดนเจอร์มันแต่งอีกฮะ ดูดิผมว่าแบบนี้แม่งดี ผมจะตีอันนี้ให้ หายหรือเปล่าหายไหม บวกสี่ครับสูตรผมแบบนี้นะนี่คือสูตรผมเลยนะสี่ แล้วเราก็เอามาแดนต้องแดนเตอร์ต่อแดนเต้ เอาเอาสองร้อยเท่านั้นครับวันนี้ดวงมาว่าโอ้โหเล่นเกมสนุกจังเลยวันเนี้ย ครั้งที่หนึ่ง ว้า อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยเชียวว่า ขึ้นเจ็ดขึ้นเจ็ดขึ้นเจ็ด เฮ้ย เอ๊ะดีหรือไม่ดี แบบนี้ดีหรือไม่ดีวะ อ๋อร้อยอ๋อเท่าเดิมนี่ใช่ปะเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมอืม ไอสัตว์เดี๋ยวกูเล่นบวกศูนย์ทั้งตัว เฮ้ย หรือว่าบวกศูนย์ทั้งตัวดีวะไม่เอา มันต้องบวกสิบดิ ไปไม่เป็นไรครับเราอย่าไปลังเลนะ เมื่อกี้ลังเลผมว่าผิดสูตรละ โอ้ยไอแว่นไม่ให้แล้วมั้งกูว่า อืม ไป อสองร้อยทีเถอะ มาแล้ว จี เอ็ม ชื่อขึ้นตรงนี้สวยๆโหดๆตึมๆอ้าวอ้าวอ้าว ขอละ นิดเดียวนิดเดียวครั้งที่หนึ่ง กูลุ้น ครั้งที่สองเนียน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 ขึ้นเลย ขึ้นต่อ เฮ้ยเอาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอาร้อยแปดสิบแล้ว อ๋อสองร้อยต้องเข่าแล้วบออ๋อสองร้อยต้องเข่าแล้วบอ อ๋อสองร้อยต้องเข่าแล้วบอ ที่สุดท้าย ผมขอคำนวณก่อนนะ สิบแปดสิบแปดบวกยี่สิบสองได้เท่าไหร่เด้อสิบแปดบวกยี่สิบสอง ถ้าเอาสิบแปดสี่สิบป่ะใช่ป่ะสี่สิบป่ะ วิ มาแล้วบอไอมาแล้วบอไอ เดี๋ยวผมไปตีชิ้นอื่นก่อนนะ เอาสองร้อยอาจจะไม่พอนะฮะสำหรับเรา เอาสองร้อยอาจจะว่าพอเด้อไอ ผมต่อเลยฮะโอ้วันนี้เล่นเกมสนุกว่ะ โอ้ยเล่นเกมมีความสุขจังเลยวะวันเนี้ย อืม ตืดตืดตืด ตืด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  ตืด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  เธอหยิบที่ชาร์จแบตให้เขาเลยดิ เขาจะชาร์จแบตอันนี้ <coughs> Android อุ้ย ไปไวมาไวเลยแน่ ไปไวมาไวเลยแน่ต่อไปเราจะไปบวกหน้ากันนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่ ชอบผมหรือไม่ชอบผมนะก็ฝากฝากกันหน่อยฮะ เรามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติฮะ แต่คนเกลียดมันก็มาดิสัตว์ กูเอามดอ่ะกูใส่มด ล้อเล่นนะเพื่อน อืมอย่าแต่งอย่าแต่งอย่าแต่ง เอาจริงเอาโตหน่อยเพื่อน ขอคือว่ามันให้เอาสองร้อยวิธีหนึ่งแล้วว่ะไอ้เหี้ยหรือว่ามันจะพอแค่นี้ อืม ตีอย่างนี้มันช้าปะเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมเอาขึ้นหกขึ้นเจ็ดฮะ ไอชิ้นเดียวเหรอ ชิ้นเดียวเองเหรอ เอาดีๆไม่ตลกเลยนะเนี่ย ให้ชิ้นเดียวเองนะ อุ้ยอุ้ยเสื้อยูนิคอร์นว่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวลดสี่ทีพอครับมันจะได้ไวๆผมใบบวกผมมันเหลืออยู่ละ ไปง่ายๆ หุย ตีรถว่ะ ตืด ตืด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 ตึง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 โอ้วันนี้เล่นเกมมีความสุขจังเลยคือคือ ไอแว่นมันปล่อยเลด โอ้ย มาหี เหี้ยจะหมดแล้วว่ะ ความสงบจะจบลงเท่านี้บ่เออ ความสนุกจะจบลงเท่านี้บออ้าย อย่าให้มันจบครับเอาต่อ อย่าให้มันจบแต่เพียงเท่านี้เราต้องเอาต่อเอาสุดอุ้ยเขาตีรถแบบว่าสกายเป็นแอดมินกลุ่ม Zone four Hero นะครับนี่เขาจะตีแบบ ตีแบบไม่แตกอ่ะ <laughs> ส่วนเราไม่แคร์ครับเราไม่มายเราตีแตกเอาสุดอยู่แล้ว ขาย <laughs> ขายทัดใจคืออะไรวะ ขายหัวใจ เฮ้ยหัวใจมันขายได้เหรอ เอา เพิ่งรู้ว่าหัวใจขายได้ ผม เพิ่ง ผมเพิ่งให้ สาวไปฟรีๆเย้ คำคมเลยดู feedback ฮะ ขออนุญาตเลย เย้ เพิ่งรู้ว่าหัวใจขายได้ คม หากิบกันแล้วมั้งนะ เออสี่ทีฮะ แล้วเราขึ้นเก้าขึ้นเก้าลงสี่ทีลงสี่ทีเลย ง่ายๆเอาไว้นะฮะ เพราะยังไงเราก็เสร็จคอมพิชชั่นมาละ เฮ้ยสกายเอาว่ะ <coughs> สกายแม่งของแท้ว่ะ โอ้โห เชี่ยเอาไงดีวะ นี่อสองร้อยแล้วอะท่านผู้ชม เอาเลยไหมหลังเวยเลยไหมเออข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 ออีกทีนึงกันขอเสื้ออีกตัวนึงกัน อุ้ยเอา ไม่นะ โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย กูนึกว่าไม่ยูนิคยูต่อ โอ้ยกดผิด มาดิ กูสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ใครบอกว่ากูถอย กูไม่ถอยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมเอาตามสูตรขอขออีกทีนึงเลยนะ ขายได้ครับ เพราะหัวใจผมมันมีราคา รีเจนซี่ หัวใจผมมีราคาพนาเขาว่า กูจะบ้าตาย โอ้โห หมดยัง เอาเลย กูอะ กูกลัวมึงแน่ เฮียคิดว่ากูกลัวมึงแน่อ๋อสองร้อย ไปต่อไม่รอแล้วนะ ผมจะไม่หยุดนะ เอาสองร้อยแล้วนะ แต่ผมเอาต่อ ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ขอเถอะ เออ มา เฮียเล่นกับกูเหรอ เออมึงเล่นกับกูเหรอ เชียแว่น เชียคุย อืม เพิ่มมาสิบแปดอะห้าสิบแปด ตอนนี้เอาเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บนึงนะ ร้อยเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด บวกสิบแปด บวกยี่สิบสอง <gasps> อร่อยสิบแปดอร่อยสิบแปดครับเพื่อนฝูงอร่อยเอ้ยอสองร้อยสิบแปดครับเพื่อนฝูง แต่เราจะไปอสามร้อยชิ้นแรกของเซิร์ฟ ฮีโร่ เราจะไม่หยุดครับ เราจะไปต่อเท่านั้น เริ่มเริ่มแบบอึกอักอึกอักอึกอักเฮียแว่นคุย เริ่มอึกอักแล้วไง เริ่มอึกอักแล้วไงดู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 อึกอักอึกอักไอ้เฮียเริ่มอึกอัก อึกอักเหรอไปก่อนเลยอึกอัก อึกอักไปก่อนเลยฮะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแบบรัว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 อืม อย่าให้กูขึ้นนะ เรามาคำนวณกันต่อ เราเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ตอนนี้เราเป็น หนึ่ง เก้าหกบวก สิบแปดบวกยี่สิบสองอ๋อร้อยสามสิบหกฮะไปกันต่อ แล้วรอบนี้ผมจะลงสี่ทีนะท่านผู้ชม ไปกันต่อครั้งที่หนึ่งง่ายๆผ่านไป โว้ย ผิดหวังว่ะ น่าเบื่อว่ะเฮีย แคปรูปก่อน ทำมาดีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับแม่งเล่นเกมไม่มีความสุขเลยว่ะ